สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องกราฟฟังก์ชันกำลังสองในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม เสนอคุณครูนฤมล ใสสาลี จัดทำโดย นางสาวชญาภัทร ยวงใยเลขที่ 18 และนางสาวอรัญลักษณ์ นานันท์เลขที่ 25 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1
ฟังก์ชันกำลังสองเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b c เป็นจำนวนจริงใดๆ และ a ยกกำลังหนึ่งศูนย์ซึ่งกราฟของฟังก์ชันกำลังสองเรียกว่าพาราโบลา 1. y เท่ากับ 2x กำลังสองบวก 3x ลบ 10 เมื่อ a เท่ากับ 2 b เท่ากับ 3 และ c เท่ากับลบ1 2. y เท่ากับ x กำลังสองบวก 1 เมื่อ a เท่ากับ 1 b เท่ากับ 0 และ c เท่ากับ 1 3. y เท่ากับลบ x กำลังสองบวก 2x บวก 1 เมื่อ a เท่ากับลบ 1 b เท่ากับ 2 และ c เท่ากับ 1 ค่ะ กราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองเมื่อ a กำลังหนึ่งศูนย์กราฟของฟังก์ชันกำลังสองมีชื่อเรียกว่าพาราโบลา ซึ่งลักษณะของกราฟฟังก์ชันขึ้นอยู่กับค่าของ a b และ c และเมื่อ a เป็นบวกหรือลบ จะทำให้กราฟเป็นเส้นโค้งหงายหรือคว่ำ และกราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองเมื่อ a กำลังหนึ่งศูนย์เมื่อ a มากกว่า0และชนิดคว่ำเมื่อ a น้อยกว่า0สรุปแล้ว ลักษณะของกราฟที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองเมื่อ a กำลังหนึ่งศูนย์เมื่อ a มากกว่า0ได้พาราโบลาหงาย จุดต่ำสุดอยู่ที่ 0 0 เมื่อ a น้อยกว่า 0 ได้พาราโบลาคว่ำจุดสูงสุดอยู่ที่ 0 0 แกนสมมาตรคือแกน y หรือเส้นตรง x เท่ากับ 0 สมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับ 0 เมื่อ a มากกว่า 0 ค่าต่ำสุดคือ 0 และเมื่อ a น้อยกว่า 0 ค่าสูงสุดคือ 0 a ยิ่งมากกราฟยิ่งแคบ
กราฟที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เมื่อ a กำลังหนึ่งศูนย์และ k กำลังหนึ่งศูนย์ลักษณะของกราฟที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k ถ้า a มากกว่า 0 ได้พาราโบลาหงาย จุดต่ำสุดอยู่ที่ 0 k ค่าต่ำสุดเท่ากับ k ถ้า a น้อยกว่า 0 ได้พาราโบลาคว่ำ จุดสูงสุดอยู่ที่ 0 k ค่าสูงสุดเท่ากับ k แกนสมมาตรคือ แกน y หรือเส้นตรง x เท่ากับ 0 สมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับ 0 ถ้า k มากกว่า 0 จุดวกกลับอยู่เหนือแกน x ถ้า k น้อยกว่า 0 จุดวกกลับอยู่ใต้แกน x ถ้า ak มีเครื่องหมายเหมือนกัน กราฟไม่ตัดแกน x ถ้า ak มีเครื่องหมายต่างกัน กราฟตัดแกน x กราฟของ y เท่ากับ ax ลบ h กำลังสอง เมื่อ a กำลังหนึ่ง 0 และ h มากกว่า 0 ลักษณะของกราฟที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax ลบ h กำลังสอง ได้ a มากกว่า 0 พาราโบลาหงาย จุดต่ำสุดอยู่ที่ h 0 ค่าต่ำสุดเท่ากับ 0 ถ้า a น้อยกว่า 0 พาราโบลาคว่ำ จุดสูงสุดอยู่ที่ h 0 ค่าสูงสุดเท่ากับ 0 แกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับ h สมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับ h h มากกว่า 0 แกนสมมาตรอยู่ทางซ้ายของแกน y h น้อยกว่า 0 แกนสมมาตรอยู่ทางขวาของแกน y
กราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k เมื่อ a กำลังหนึ่งศูนย์และ h กำลังหนึ่งศูนย์และ k กำลังหนึ่งศูนย์จะเป็นพาราโบลาที่มีจุดวกกลับหรือจุดสูงสุด หรือจุดต่ำสุดอยู่ที่ hk และมีแกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับ h ลักษณะของกราฟที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k เมื่อ a มากกว่า 0 ได้พาราโบลาหงาย จุดต่ำสุดอยู่ที่ hk ค่าต่ำสุดคือ k เมื่อ a น้อยกว่า 0 ได้พาราโบลาคว่ำ จุดสูงสุดอยู่ที่ hk ค่าสูงสุดคือ k ค่ะ ถ้า k มากกว่า 0 จุดวกกลับอยู่เหนือแกน x ถ้า k น้อยกว่า 0 จุดวกกลับอยู่ใต้แกน x ค่ะ แกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับ h สมการแกนสมการคือ x เท่ากับ h ถ้า h มากกว่า 0 แกนสมการอยู่ทางซ้ายมือของแกน y ถ้า h น้อยกว่า 0 แกนสมการอยู่ทางขวามือของแกน y ถ้า a และ k มีเครื่องหมายเหมือนกัน กราฟไม่ตัดแกน x ถ้า a และ k มีเครื่องหมายต่างกัน กราฟตัดแกน x ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 จงหาจุดสูงสุดของกราฟฟังก์ชัน f(x) คูณลบ x กำลังสองลบ24บวก50 วิธีที่ 1 จัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ a คูณ x ลบ x ทั้งหมดกำลังสองบวก k จาก y เท่ากับลบ x กำลังสองลบ 24x บวก50 เท่ากับลบ x กำลังสองลบ 24x บวก50 เท่ากับลบ x กำลังสองลบ 2x คูณกับลบ12 ลบกับ 12กำลังสองบวก 12กำลังสองบวก50 เท่ากับลบ x บวก 12 ทั้งหมดกำลังสองบวก 194 ดังนั้นจุดสูงสุดของกราฟคือลบ 12 และ 194 ค่ะ วิธีที่ 2 หาจากลบ b ส่วน 2a กับ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a ค่ะ x จะเท่ากับ b ส่วน 2a จะเท่ากับลบ 24 ส่วนด้วย 2 คูณลบ 1 ค่ะ เท่ากับลบ 12 y จะเท่ากับ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a จะเท่ากับ 4 คูณลบ 1 คูณ 50 ลบกับลบ 24 ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย 4 คูณลบ 1 จะเท่ากับ 194 ค่ะ